สวัสดีค่ะคุณชามค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนิง
คุณชามหนิงถามในภาพรวมก่อนว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เอาสถานการณ์ปัจจุบันก่อนอาจจะมีคำแนะนำจากกูรูหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยอะไรอะไรมันก็มีความผันผวนมีความไม่แน่นอนเราเก็บเงินสดเอาไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนอย่าเพิ่งไปอะไรเนี่ยมุมของคุณชามจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนมองเรื่องนี้ยังไงว่าจริงๆมันเราควรจะลงทุนไหมคะในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
จริงๆทุกคนพูดถูกนะคะในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้คือทั่วโลกค่ะและสำหรับสายมากๆจริงๆแล้วก็ในประเทศไทยเราจะเห็นถึงปัญหามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเรื่องของการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพใช่ไหมคะในส่วนของการสู้รบที่ชายขอบ พื้นที่ข้างเคียงเราใช่ไหมคะนอกจากนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของพิษเศรษฐกิจด้วยค่ะที่สะสมมาตั้งแต่หลังโควิดอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทุกคนมองเห็นอยู่แล้วแต่ถ้าเราเก็บเงินไว้เฉยๆนะคะบางทีอาจจะไม่เพียงพอต่อการที่เราจะต้องแบบต่อยอดไปเพื่อใช้ในอนาคตใช่ไหมคะบางทีเราอาจจะต้องมองหาการลงทุนที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะแบบ safe นิดนึงเพื่อที่จะกระจายการลงทุนบางส่วนไปไว้ตรงนั้นบ้าง
ค่ะ แล้วคำว่าการลงทุนที่ค่อนข้างปลอดภัยเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยเรียนรู้เรื่องของการลงทุนมาก่อนคำว่าลงทุนหมายความว่ายังไงเหมือนกับ คนในยุคพ่อรุ่นแม่เราที่แบบเอ้ยไปซื้อทองไป ซื้อตึกอะไรแบบนี้เนี่ยให้ปล่อยให้เช่าแบบนี้เรียกการลงทุนไหมแล้ว มันการลงทุนที่มีความปลอดภัยเนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไงคะที่เหมาะกับคนในวัยเกษียณเนี่ยค่ะ
จริงๆนิยามคำว่าปลอดภัยนะคะสำหรับพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะก็คือเข้าใจค่ะถ้าเราเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็รู้รายละเอียดติดตามข้อมูลอย่างติดตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ดีค่ะมันก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นมันไม่ได้นิยามแค่ว่ามันจะต้องเป็นเงินฝากเท่านั้นจะต้องเป็นพันธบัตรรัฐบาลเท่านั้นนะคะแต่เป็นอะไรก็ตามที่ทุกคนนะคะเข้าใจแล้วส่วนการลงทุนคืออะไรคือเราเอาเงินนะคะไปลงทุนให้ทำงานแล้วได้ผลตอบแทนมาโดยที่เราไม่ต้องออกแรงค่ะดังนั้นมันอาจจะออกมาในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่เก็บเอาไว้แบบที่หลายๆคนทำซื้อห้องให้คนอื่นเช่าซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนที่ทุกคนนิยมด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ต้องลงแรงลงอะไรเลยไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเยอะแยะด้วยแล้วก็จะมีการลงทุนแบบที่เราสามารถจะไปลงทุนในกองทุนรวมที่ให้ผู้จัดการกองทุนค่ะที่เขาเป็นมืออาชีพในการที่จะแบบบริหารการลงทุนให้เรานะคะเลือกตัดสินใจการลงทุนที่ safe ขึ้นก็ได้อย่างเช่นพันธบัตรหุ้นกู้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ คุณชามค่ะแล้วถ้าหากว่าพี่ๆสนใจในเรื่องของการลงทุนพี่ๆวัยเก๋าเราตั้งพื้นฐานว่าพี่ๆเนี่ยเขามีเงินเตรียมไว้ในระดับหนึ่งแล้ว นะคะแล้วก็สนใจอยากจะลงทุนจุดเริ่มต้นจะต้องทำยังไงบ้างหรือว่าควรจะแบ่งสัดส่วนของเงินที่เก็บออมเอาไว้เอามาลงทุนเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะคุณชาม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะคะที่ทุกคนนะคะอยากที่จะใส่ใจที่จะลงทุนก่อน เพราะว่าชำเห็นหลายๆหลายๆเคสนะคะที่ผ่านมาคือด้วยการทำงานมา 15 ปีเนาะก็จะเห็นตั้งแต่น้องที่แบบเรียนจบแล้วก็เริ่มลงทุนแล้วก็เห็นพี่ๆบางคนที่กำลังจะเกษียณแล้วก็เริ่มลงทุนเพื่อเกษียณแล้วบางคนที่เกษียณแล้วก็เริ่มลงทุนจริงๆไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นนะคะดีที่สุดก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยถ้าเกิดว่ามีเงินเก็บอยู่แล้วนะคะบางส่วนอยากจะลงทุนสามารถเลือกลงทุน ที่ได้ผลตอบแทนอาจจะไม่สูงมากก่อนนะคะจริงๆต้องดูก่อนว่าเป้าหมายในชีวิตของเราอ่ะคือเราต้องการอะไรกันแน่แล้วตอนที่จบอะค่ะปลายทางของเรามันคืออะไรเนาะเราถึงจะคำนวณออกมาได้ว่าจริงๆอ่ะเราต้องลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนอยู่เท่าไหร่แล้วเรายังคงมีไลฟ์สไตล์ยังคงมีชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าหลายคนอ่ะยังไม่ได้คำนวณว่าจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรกันแน่ค่ะมันจะไม่ชัดเจนพอมันไม่ชัดเจนอ่ะเราก็อาจจะเอาเงินไปวางไว้บางที่ที่มันปลอดภัยไว้ก่อนหลังจากนั้นเราก็เริ่มมาสำรวจตัวเองว่าทำให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ สำหรับที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยฉันอธิบายอย่างนี้ค่ะก็อย่างเช่นที่เรารู้จักดีที่สุดคือธนาคารอาจจะฝากฟิกฝากประจำอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสลากออมสินสลากออมสินเนี่ยพี่ๆหลายๆคนเนี่ยก็จะซื้อกันเป็นประจำอยู่แล้วใครก็ดวงดีก็ถูกบ้างใครไม่ถูกบ้างก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ 1-4% นะคะถ้าถูกก็จะได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นมานิดนึงถัดไปค่ะที่ลงทุนได้ง่ายแล้วก็ทุกธนาคารมีก็คือเป็นกองทุนรวม ซึ่งบางคนถ้ามีเงินก้อนใหญ่เนี่ยก็อาจจะลงตราสารหนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าตราสารหนี้มีหลายตัวที่ default หรือพูดง่ายๆก็คือเขาผิดนัดชำระหนี้แล้วเป็นบางตัวดังนั้นอ่ะหลายๆคนก็จะกังวลว่าเฮ้ยถ้าเอาเงินไปลงทุนอ่ะจะแบบไม่ได้เงินคืนหรือเปล่าหรือว่ากิจการในบริษัทประเทศไทยอ่ะกิจการไหนที่มันมั่นคงฉันไม่มั่นใจอันนั้นแหละคือความเสี่ยงถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะรู้สึกว่ามันเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราเข้าใจว่าบริษัทนั้นทำธุรกิจอะไรอย่างเช่น บริษัท Gulf Energy ทำธุรกิจโรงไฟฟ้าทำธุรกิจหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าใจว่าบริษัทเขาใหญ่เนาะแล้วก็บริษัทเขามีความมั่นคงสูงถ้าเราจะซื้อหุ้นกู้ของเขามันก็จะมีความเสี่ยงน้อยลงมาหลังจากความเข้าใจของเรานั่นเองค่ะ
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดสรุปง่ายๆถ้าเกิดมีเงินอยู่แล้วเนี่ยก็มีหลากหลายช่องทางเนาะที่จะลงทุนง่ายๆถ้าเป็นเงินไซส์ไม่ได้ใหญ่มากก็แนะนำว่าเป็นกองทุนรวมจะสามารถที่จะไปซื้อกองทุนรวมของตราสารหนี้ได้หลายๆประเภทแถมยังกระจายความเสี่ยงด้วยแต่ถ้าแบบเฉพาะเจาะจงมีเวลาในการศึกษาก็ลงตราสารหนี้โดยตรงไปก็ได้แล้วนอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาว่างจริงหลังเกษียณแบบอยากที่จะเข้ามาลุยเรื่องการลงทุนก็เอาเงินไปพักไว้ตรงนั้นก่อนค่ะ
เวลา
แนะนำว่าให้เรียนก่อนแล้วค่อยลงทุนจริงๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะการเรียนนะคะสำคัญมากเพราะว่าอันนี้เป็นเงินที่มีผลต่ออนาคตของเราทุกคนดังนั้นอ่ะเราไม่สามารถที่จะแบบทำความเข้าใจแค่เบื้องต้นแล้วก็เชื่อคำพูดของใครสักคนหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจลงทุนแล้วเอาชีวิตของเรากับเงินของเราที่จะใช้ในอนาคตไปฝากไว้กับคำพูดเหล่านั้นนะคะจะต้องเข้าใจลึกๆจริงๆก่อนค่อยๆตัดสินใจไป
ค่ะนอกจากเราจะพิจารณาเรื่องของผลตอบแทนแล้วเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจและรู้จักกิจการนั้นๆด้วยก่อนที่เราจะตัดสินใจในการลงทุน มีวิธีการในการประเมินไหมคะว่าเอ๊ะฉัน สนใจธุรกิจอันนี้แล้วเอ๊ะฉันจะต้องศึกษาอะไรในความเป็นธุรกิจนั้นเพื่อที่จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าถ้าฉันจะเอาเงินของฉันไปลงทุนตรงนั้นแล้วมันจะงอกเงยและมีอนาคตอะค่ะจะพิจารณาจาก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องกลับมาตระหนักด้วยตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเรา พร้อมแล้วยังที่อยากจะเข้าไปศึกษาการลงทุน เพราะว่าการลงทุนอ่ะมันคือการบริหารเงิน ซึ่งเงินเป็นปัจจัยที่ศูนย์นะคะ ไม่ใช่ปัจจัยสี่ เป็นปัจจัยที่ศูนย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ปัจจัยหนึ่งที่คนยอมรับ ทีนี้พอเราเริ่มเข้าไปตระหนักตรงนั้นนะคะ เราจะเริ่มเข้าใจว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วอ่ะ เงินเราจะไปวางที่ไหนอ่ะ มันเติบโตไม่เท่ากันเนาะแล้วทีนี้เราค่อยมาตัดสินใจว่าแล้วสิ่งไหนคือสิ่งที่เรามองว่ามันสำคัญ เราอาจจะเริ่มจากการไปฟังกูรูต่างๆ ดูความคิดเห็นของเขาอะค่ะ ว่าความคิดเห็นของกูรูแต่ละคนนะเขามองว่า asset อะไรสำคัญ อย่างเช่น เราไปฟังช่องคุณลุงฉลก เขาบอกว่าทองคำและคริปโตบิตคอยค่ะ เป็น asset ที่ต่อไปก็คือจะ leading the world คือแบบ นำโลกไปเลยอะเราก็เก็บไว้ในใจก่อนเราไปฟังหลายๆกูรูเขาก็จะโปรอเมริกามากบอกว่าธุรกิจอเมริกาที่เกี่ยวกับ AI ทั้งหลายหุ้นเหล่านั้นจะเติบโตได้ดีมากนะ คุณเห็น Gemini ไหม AI ของ Google ดูสิตอนนี้มันแซง ChatGPT ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เก็บเอาไว้ในใจก่อนว่าเอ้ยเหล่านี้น่าสนใจ แล้วจากนั้นนะคะเราก็มาดูว่าหลังจากที่เราได้ธุรกิจทุกอย่างแล้วอะค่ะ 1 2 3 4 5 เรามา ranking ให้ความสำคัญว่าแล้วอันไหนคือสิ่งที่ใจเรา trust ว่ามันใช่ หลังจากนั้นนะคะเราก็ค่อยเข้าไปเริ่มศึกษาจากจุดนั้นเป็นจุดแรก ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆขยายวงในการศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ การศึกษาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการเริ่มต้นนะคะ ส่วนใหญ่ใช้เงินจำนวนไม่เยอะเลยค่ะ ในการเริ่มต้นถ้าหนึ่งมี1ล้านบาทเนี่ยรับรองว่าสามารถลงทุนได้แทบทุก asset class
สำหรับบางท่านที่เป็นแบบ ไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยคือความรู้เป็นศูนย์เลยเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเออฉันก็สนใจในการลงทุนนะแต่ว่าไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง ที่ปรึกษาการลงทุนคือใครจะไปปรึกษาใครที่ไหนยังไงเขาจะหลอกฉันไหมหรือฉันจะพิจารณาในการลงทุนอะไรในการเริ่มต้นสำหรับคนที่ศูนย์เลยจริงๆนะคะคุณชามีคำแนะนำ
สำหรับยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ดีมากสำหรับการเริ่มต้นค่ะเพราะว่า YouTube เยอะมากค่ะแล้วก็มีสื่อข้อมูลจากหลายๆโบรกเกอร์เนี่ยที่เปิดเผยออกมาเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือด้วยมีทั้งธนาคารมีทั้งโบรกเกอร์ที่ทำสื่อออกมาออนไลน์เยอะแยะมากมายนะคะแล้วถ้าเรามาเจอในสื่อออนไลน์แบบนี้ชำเชื่อว่าทุกคนสามารถศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้จากแหล่งเหล่านี้แต่ต้องมั่นใจนะคะว่าเป็นแหล่งที่ถูกต้อง น่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคสมัยของแหล่งข้อมูลและการโกง <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย ถ้าไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือตรวจสอบได้อะค่ะ ไม่ได้แบบมีกลต.มารับรองอะก็จะแนะนำว่าไปดูอันที่น่าเชื่อถือดีกว่าค่ะ ทีนี้คำถามก็คือเราจะเริ่มต้นยังไงล่ะ อันที่1ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาด้วยตัวเองก่อนเบื้องต้นนะคะ อันที่2ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปปรึกษากับทาง บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ที่จะสามารถให้ข้อมูลเราได้ ที่จะสามารถ แนะนำเราได้ว่าเราควรจะต้องไปศึกษาข้อมูลในส่วนไหน แล้วก็มี Product อะไรบ้างที่เราสามารถลงทุนได้นะคะ ที่สำคัญก็คือ ถ้าให้แนะนำจริงๆเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือเราควรจะมีที่ปรึกษาหลายๆคนค่ะ การที่เรามีแหล่งข้อมูล แล้วก็มีผู้ที่เราสามารถพูดคุยได้หลายหลายข้อมูลนะคะ มันจะมีความคิดเห็นที่หลากหลาย เราก็นำมาตัดสินใจด้วยตัวของเราเองได้ค่ะ ว่าเราสามารถที่จะลงทุนอันไหนได้บ้างเนาะค่ะ แล้วก็แบ่งเวลาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าศูนย์จริงๆอ่ะต้องแบ่งเวลา 24 ชั่วโมง เรามีเวลาให้กับการนอนแล้ว แล้วก็มีเวลาให้กับการกินแล้ว มีเวลาให้กับงานที่ทำให้เราทั้งเหนื่อยทั้งเครียดทั้งปวดหัว แล้วเรามีเวลาให้กับอนาคตเราหรือเปล่า ดังนั้นถ้ามันจะประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอ่ะ เวลาให้กับอนาคตของเราในส่วนที่เหลือตลอดชีวิตอ่ะ เราต้องมีนะคะ เราจะมีเวลาตรงนั้นเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งเวลาชัดเจนไปเลยว่าทุกวันครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงจะเป็นเวลาเพื่อการศึกษาเรียนรู้เรื่องการลงทุน คุณก็แบ่งไปเลยค่ะ แล้วคุณก็แบ่งไปว่าคุณอยากจะทำอะไรบ้าง วางสเกจให้มันชัดเจนนะคะ มีเป้าหมาย แล้วหลังจากนั้นนะคะ เงินที่เราเอาไปลงทุนนะคะ เราก็จะมีความมั่นใจ การตัดสินใจมันก็จะดีนะคะ
คุณชามวันนี้สุดท้ายค่ะอยากให้คุณชามได้ฝากถึงพี่ๆท่านกันละกันนะคะที่สนใจในเรื่องของการลงทุนแล้วก็อยากจะเริ่มต้นในเรื่องนี้เพื่อทำให้เงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาตลอดทั้งชีวิตงอกเงยมากขึ้นนะคะอยากให้ฝาก ในประเด็นนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่หนิง คือชอบคำว่าเงินที่เราเก็บหอมรอมริบมาตลอดชีวิต เราต้องรักษาให้ดี การรักษาให้ดีคือการที่เรามีความรู้ความเข้าใจ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ชามอ่ะอยากมีความหวังว่าพี่ๆทุกคนที่ฟังในรายการนี้ค่ะ จะเข้าไปใส่ใจในการที่จะเรียนรู้เรื่องของการเงินเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แล้วก็ รักษาเงินก้อนนั้นให้งอกเงยขึ้นมาจริงๆ การเรียนรู้เพิ่มเติมอะค่ะ ทำให้พี่ๆเข้าใจใน Product ต่างๆ ช่องทางต่างๆ ที่จะทำเงินให้พี่ในอนาคตได้มากขึ้น อย่ารีบตัดสินใจค่ะ ยังไงเงินอะรอได้ 1 วัน 1 เดือน 3 เดือนรอได้ค่ะ ขอให้มั่นใจก่อน ขอให้เข้าใจก่อน แล้วก็ขอให้แบ่งเวลาในส่วนหนึ่ง แล้วก็เห็นว่ามันสำคัญจริงๆในชีวิตว่าเวลานี้จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะในอนาคตอ่ะมันดีขึ้นมาแค่มากแค่ไหนนะคะ แบ่งเวลาให้กับเขานิดนึง แล้วก็เข้าไปศึกษาอย่างจริงจัง แล้วก็ลงทุนด้วยความมั่นใจ ชำเชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้ามีสติเนาะ อย่างชำเองก็ชำก็จะบอกลูกค้าทุกคนว่าเราต้องมีสตินะ ตอนที่เราตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง มันใช่หรือเปล่า เราพยายามย้ำเตือนกันและกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการตัดสินใจเรื่องการเงิน
นับเราด้วยคน